ทำไมถึงซื้อรถกับคูโบต้าชัยภูมิครับ
สาเหตุที่มาเลือก อของคูโบต้าเพราะว่าการ service เขาทีมงานเขาตามที่รู้ๆกันอยู่แล้ว เพราะว่าผมก็ ใช้รถแทรกเตอร์มาอยู่ หลายปีอยู่พอสมควร จากการได้ยิน เกษตรกรทุกท่านที่ซื้อมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเออ service ดีนะ ยิ่งเป็นของชัยภูมิเราเนี่ยยิ่ง แน่นอนนะครับเข้ามา service เข้ามาตามสเปคที่เขาพูดไว้ว่ากี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงสาเหตุที่ผมมา ซื้อ ตัวนี้ ก็เพราะว่า ผมซื้อไว้ ทำสวนนะครับไว้ใช้ในสวนทำสวนขูด ปลูกต้นไม้ ไม้ป่าบ้างไม้ ที่มาเลือกใช้เพราะว่าระบบเขา ไฟฟ้าหมดครับแล้วภายในก็สวยมีซันรูฟมี safety อย่างดีเบาะก็มีสปริงนะฮะ หน้าจอระบบการ วางดีไซน์เขา ผมถึงเลือกนะครับเพราะว่า ดีไซน์ของคูโบต้าเขาจะจะดีมากนะฮะมันจะเป็นสวยแล้วก็สีสันก็จะมามาดี ส่วนยี่ห้ออื่นผม ผมก็ไปดูมาแล้วไม่ไม่ขอพูดถึงนะ ก็ของเขาก็จะไม่ได้อย่างนี้นะฮะ ห้องโดยสารก็กว้างนะฮะกว้าง
เป็น
มีตัวล็อกประตูด้วยนะฮะ แต่บางยี่ห้อก็จะเป็นการสไลด์ผมว่าการสไลด์เนี่ยมันมันโอกาสมันมันมันไม่ไม่เหมือนรถยนต์ไม่ต้องไปสไลด์มันหรอกอ่า อย่างนี้แหละมันชัวร์ชัวร์นะฮะเป็นรถเกษตร มันน่าจะเป็นอย่างนี้ดีกว่าสำหรับใน ในตัวผู้ใช้เองนะ
แล้วก็การรับประกัน
การรับประกัน
ของคูโบต้าเองที่ที่ชี้แจงไปเมื่อกี้
อ่า ตามตามที่คูโบต้าบอกก็ สองปีการรับประกันสองปี
หรือสามพันชั่วโมง
อ่า หรือสามพันชั่วโมงนะฮะ แล้วก็
เข้ามาดูแลห้าครั้ง
ระบบ อ่าเปิดเปิดท้ายผมดู เปิดตรงนี้หน่อย ระบบของคูโบต้าเขา ผมไปดูมาอันนี้ผมขอยกย่องนะฮะ ก็เป็นการ วางการดีไซน์ ดีไซน์ของเขาอ่าอย่าง อ่าหม้อน้ำอย่างชุด oil cooler อย่าง อ่า oil ของ ไฮดรอลิก แม้กระทั่ง oil ของดีเซล ผมว่าเขาจับจับได้ลงตัวนะฮะ แล้วก็พวกแพ control ผมดูแล้วน่าจะ service ง่ายนะ ตามที่เขา บอกไว้เหมือนกัน คูโบต้าแล้วเขาเออเขาดีเขาทำมาชุดแพ control เขาก็ น่าจะ service ง่าย ไม่น่านะครับ ดูเลยนะครับ
ครับ
น็อตเนี่ยหมุนเลยครับได้เลยครับอ่าอันนี้คือ
มันอยู่ข้างนอกหมดเลย
หัวใจหลัก
ครับ
นะฮะ หัวใจหลักของรถขุดก็อันนี้ชุดแพ control เนี่ยนะฮะ หัวใจหลักแล้วก็ลองจากแม่แม่ปั๊มนะฮะ ก็ ตอบตรงๆว่าเยี่ยมครับ ถึงเลือก คูโบต้าหรือน้องต้าคันนี้มาไว้ในสวน
ครับ
<laughs> โอเค
ลูกชายคนเล็ก
มาไว้ในสวนเพื่อประกอบ
<chuckles>
กิจการ
ครับ
การทำเกษตรของเรา
ครับ
ในอินทรีย์เกษตรอินทรีย์นะครับ
ครับ เกษตรอินทรีย์
ที่นี่ก็เป็นสวนภูแลงคาโมเดลนะครับ
ที่นี่ อืม
หลักๆก็มาปลูกไม้ป่าก่อนแล้วก็จะมาปลูกเป็นของกินของที่เราบริโภคเนี่ยนะครับ
อืม
เป็นผักเป็น อะไรต่างๆนานาแล้วก็เป็นอ้อยคั้นน้ำของเราก็มี อ่า
อืม
ส่วนการ เผาถ่าน
ครับ
ของเราอันดับหนึ่งนะครับเผาถ่าน
อืม
เตาเราก็มีเตาลอยฟ้า
ครับ
เตาเผาถ่านลอยฟ้านะครับ อันนี้ขอบอกด้วยนะขอฝากด้วย
ได้ได้ครับ
ได้ได้ครับ ได้ครับ
ขอฝากทางเฟซนี่แหละ
<coughs> ได้ครับ ได้
และอย่างหนึ่งก็มีเตาชีวมวลของเรา
อืม
เตาตัวนี้จะเป็น two in one สอง step นะครับ ใช้ถ่านได้ เปิดแดดดีกว่าวะเผื่อเห็นคนหล่อบ้าง
ครับ
อ่า
<chuckles> ได้ครับได้
ได้ครับได้
ใช้ถ่านได้ก็จะ ไฟแรงดี
ครับ
แล้วเราจะปรับเป็นใช้ใช้ฟืนได้ไม่มีควันเขาเรียกว่าเตา
อืม
อืม
ชีวมวลของ ภูแลงคาโมเดลของเรา
ราคาโมเดล
เป็นเตาที่เรา ทำขึ้นมา
อืม
ก็ปรับแต่งจาก ที่เรามีความรู้มานะครับ เราก็มาให้ให้มันทำยังไงให้มันไม่มีควันซะเลย
ครับ อืม
นี่แหละครับ
ที่เหลือใช้แล้วเอามาประยุกต์ใช้
หลักๆของเราก็จะเป็นอย่างนี้ครับภูแลงคาโมเดลขอฝากด้วยนะครับ
อืม บนใต้ชัยภูมินะครับ ก็ ก็ยินดีบริการนะครับ ก็ขอบคุณทาง ภูแลงคาโมเดลด้วยว่าที่สนับสนุน อ่า ของเครื่องไอ้รถขุดเรานะครับ ของสามตัน เพื่อใช้ในการเกษตรในสวนของทาง ทางลูกค้าเอง อันนี้มาส่งมอบนะครับ แต่ก็หลังจากนี้ก็จะมีการบริการหลังการขาย ในสองปีก็จะมาอยู่เก้าครั้งนะครับ ก็จะดูแลกันไปเรื่อยๆ เพราะว่าก็ ไม่ว่าจะหมดประกันหรือในประกันเราก็ยังดูแลอยู่ ทางลูกค้ามีอะไรก็โทรแจ้งไป หรือว่ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อทางเราได้ เราก็จะมีเบอร์สายด่วน หรือว่าเบอร์ การบริการต่างๆนะครับ ก็ขอบคุณที่สนับสนุน สินค้าเรานะครับ คาดหวังว่าจะมีคันต่อไปอีก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆนะครับ เรามีหลายผลิตภัณฑ์เราดูแลครับ ทางเราก็ขอบคุณครับ
เออครับขอบคุณครับ
ครับ